สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็เจอกับพี่อูอีกแล้วนะคะ ในคลิปพิเศษ คือคลิปนี้ก็ขอเป็นคลิปพิเศษแล้วกันนะ ก็คืออยากจะมาขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่ วันนี้จับมือกันเดินมาถึง ห้าร้อย Subscribe ตบมือนะคะ แล้วก็ พี่อูนั้น จริงๆแล้วก็ ทำ YouTube คลิปแรกนะทำตั้งแต่เดือนมกราคม ด้วยจิตที่ตั้งตั้งมั่นว่าจะทำคลิปเพื่อขอบคุณครูบาอาจารย์ แล้วก็ขอบคุณหินตัวเองที่ครูบาอาจารย์ได้แนะนำให้รู้จักกับพลังหินนะคะ พี่อูได้รู้จักหินนี้มาสัก สามปีได้ปีแรกก็คือได้หินมาปีที่สอง พอเราเห็นพลังอะไรที่เกื้อกูลต่อเราก็เลยเริ่มศึกษาเพื่อให้รู้จริง ส่วนปีที่สามก็เริ่มโปรแกรมจิตแล้วก็ได้นู่นนี่นั่นมา แล้วก็ยิ่งพิเศษใหญ่ก็คือตอนของขวัญปีใหม่อยากได้ตอนเดือนธันวาปีที่แล้วนะคะ ก็เลยพูดว่าเดือนนี้ขอรายได้ หนึ่งแสนบาทเงินสดๆ เพื่อมาฉลองปีใหม่ ปรากฏว่าวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมพี่อูก็มีเงินเข้ามาจากทางนู่นนี่นั่นหลาย พอถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือเกิน หนึ่งแสนบาทก็เลยโอเคตามสัญญาก็เลยจัดให้คลิปแรก มกราคมนะคะ วันที่สองมกราคม อ่าเป็นคลิปอธิบายเกี่ยวกับหินขอบคุณหินนะคะ หลังจากนั้นก็ทิ้งร้างมากุมภามีนาเมษาพฤษภา จนมาถึงเดือนมิถุนาประมาณสักวันที่ ก่อนกลางเดือนนะคะ มีพี่ที่สนิทก็คืออู้ทำไมเธอ เอ่อไม่ทำ YouTube ควบคู่ไปด้วยเราก็เออก็เลยเข้ามาดูในในในกลุ่ม ที่กำลังทำ YouTube เออเห็นทุกคนขยันตั้งใจเราก็เออมาดูคนนั้นคนนี้ก็เลยได้เริ่มทำคลิปคลิปลงคลิปที่สองเมื่อวันที่สิบสามมิถุนาที่ผ่านมานะคะ แล้วก็จนมาถึงวันนี้ก็ประมาณ สองสาม อาทิตย์ คลิปเอ่อ sub ขึ้นมาถึงห้าร้อย sub ก็คือก็เลยดีใจมากๆก็เลยมาฝากขอบคุณเพื่อนๆในกลุ่ม แล้วก็ ที่เข้าไป หยิบยื่นมิตรภาพเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ก็โอเคก็ยังไงก็เดินไปด้วยกันจะได้มากได้น้อยเราก็ทำเท่าที่เราทำได้นะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากพี่อูก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษแล้วกันนะคะว่าพี่อูก็มาขอบคุณ ก็คือแค่มาจากที่พี่อูคลิปแรกอยากขอบคุณหิน เพราะว่าหินได้นำโชคมาในชีวิตพี่อูตั้งสามปีแล้ว แล้วก็พอได้ไปศึกษาพี่อูก็ยิ่งรักหินมากๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะพี่อูก็ถือว่า หินนั้น เป็นพลังเป็นมวลสารที่ผ่าน หลายร้อยปี พันปีหรือบางหินก็มีถึงล้านปีเชียวแล้วก็ผ่านดิน ผ่านน้ำผ่านลมผ่านไฟถึงวันนี้พี่อูก็ได้เข้าใจแล้วว่าทำไมหิน ถ้าเรามีพลังจิตทำไมเราถึงสื่อแล้วก็สั่นสะเทือนถึงหินได้เพราะว่าเกิดจากธาตุเดียวกันเหมือนธาตุของเราก็คือดินน้ำลมไฟ ซึ่งคลิปแรกนะคะอันนี้ก็คือจิตตั้งต้นที่จะ ตอบแทนหินในเรื่องนี้นะคะหลังจากนั้นก็มีคลิปสองคลิปคลิปสามคลิปสี่คลิปห้า ออกมา แล้วก็มาถึง ห้าร้อยกว่า Subscribe ใน วันนี้นะคะก็ดีใจแล้วก็ออกมาขอบคุณทุกคนเป็นอย่างมากในมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน แล้วก็ก็คงจะทำไปเรื่อยๆทำด้วยจิตเบิกบานทำด้วย ความสุขนะคะไม่ได้ ซีเรียสอะไรมากมาย แล้วก็ พี่อูก็ขออยากจะตอบคำถามที่พี่อูเห็นคนเข้ามาถามในคอมเมนต์หรือว่ามี inbox มามาด้วยนะคะ ก็มาถามเลยว่า เป็นหมอดูไหม ก็ตอบตรงนี้เลยนะคะไม่ได้เป็นหมอดูค่ะ ส่วน โดย สิ่งที่อยากแบ่งปันโดยหลักของพี่อูก็จะมีอยู่แค่เรื่องหินแล้วก็เรื่องของ พลังจิตหรือว่าพวก mindset อย่างเงี้ยเพราะว่าเราไปเรียนกับครูบาอาจารย์มาแล้วก็ เอามาใช้ในชีวิตสามปีก็รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นทุกด้านเลยนะคะทุกคนดีขึ้นทั้งหกด้านแต่ก่อนไม่เข้าใจเรื่องกระจกหกด้านแต่ตอนนี้ไปไปไปเรียนรู้แล้วก็เข้าใจมาแล้วว่ากระจกหกด้านของชีวิตก็คือการงานการเงิน ครอบครัวความรัก แล้วก็ ธรรมะแล้วก็จิตวิญญาณประมาณนี้แหละค่ะก็คือจะประมาณอยู่ในกรอบนี้ทั้งหกด้านพี่อูก็หลังจากที่ได้ไปศึกษา เรื่อง ธรรมะมาหรือว่าเรื่องพลังจิตมา ภายในสามปีนี้ก็ถือว่าสิ่งเหล่านี้เกื้อกูลต่อชีวิตของพี่อูโอบอุ้มค้ำจุนดูแลให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งหกด้านพี่อูก็มีความประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่จะเอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆแชร์กันเผื่อว่าใครบางคนที่เข้ามาฟังเข้ามาเห็นเกิดปิ๊งขึ้นมาหรือว่า คำพูดของพี่อูหรือว่าบางสิ่งบางอย่างไป จุดประกายให้แรงบันดาลใจพี่อูก็จะดีใจมากๆเลยนะคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือถามว่าเอ้าพี่อูไปฟังคลิปพี่อูมาทำไมเห็นพี่อูพูดเรื่องธรรมะเรียนกรรมฐานมาสิบปีแล้วมาเรียนพลังจิตอีกห้าปีทำไมพี่อูยังเหมือนยึดติดกับวัตถุมงคลพี่อูบอกตรงนี้เลยนะคะว่าวัตถุมงคลของพี่อู ก็ เอาเป็นแค่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ที่จิตวิญญาณเราชอบ จิตวิญญาณเราชอบ ก็คือเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงใจพี่อุ๊ดก็เรียกทุกอย่างว่าเป็นวัตถุมงคลหมด หินพี่อุ๊ก็เรียกว่าหินมงคล เสื้อผ้า พี่อุ๊ก็เรียกว่าเสื้อผ้ามงคล มงกุฎดอกไม้ก็มงกุฎดอกไม้มงคล แหวนก็แหวนมงคล หรือว่า รองเท้าก็รองเท้ามงคล โซฟาก็โซฟามงคลหมอนอิงก็หมอนอิงมงคลทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตของเรา จะเป็นมงคล สามารถเป็นวัตถุมงคลได้หมดเลยนะทุกคนโดยเราต้องมีจิตที่เป็นมงคลก่อน แล้วก็ ก่อนที่เราจะไปสอดสายสายตาหาสิ่งใดก็ตามไม่มีถูกไม่มาไม่มีผิดนะคะ มันเป็นความเชื่อ เราอยากได้สิ่งใดเข้ามาในชีวิตเราเพื่อให้เป็นวัตถุมงคลตัวเรานะคะ ต้องเป็นมนุษย์มงคลก่อนเป็นอย่างอื่นนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วก็ฝาก ขอบคุณงามๆกับพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทุกคนด้วย เราก็เดินไปด้วยกันนะคะ มากน้อยแค่ไหนก็ไม่เป็นไรทำที่เราทำได้ทำด้วยจิตเบิกบาน เอาความสุขนำชีวิตนะคะ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้ บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ